สวัสดีครับเพื่อนๆผมโชคคนบ้านบ้านนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการตอนกิ่งมะนาวเป็นถวายโคตรดกกันนะครับพอดีวันนี้ มีท่านสมาชิกได้สั่งจองกิ่งมะนาวของผมนะครับผมจะขาย กิ่งละสองร้อยนะกิ่งใหญ่แล้วก็กิ่งเล็กกิ่งละหนึ่งร้อยนะ ก็อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะในการตอนก็คือหนึ่งน้ำยาเร่งรากนะผมใส่ขวดไว้แล้ว สองเคเบิลคลายนะนี่สำหรับรัดตุ้มตอน แล้วก็ตะกัว ไว้พันตุ้มตอน จะทำให้ มะนาวของเราเนี่ยงอกรากได้เร็วยิ่งขึ้นนะนี่คู่กัน แล้วก็มีดสำหรับฟันกิ่งมะนาวนะนี่ มีด แล้วก็กรรไกร ตัดแต่งกิ่งมะนาว ที่เกะกะ นะ โอเคเดี๋ยวตามกันไปดูที่ต้นมะนาวเลยครับ เลยครับเพื่อนๆการตอนกิ่งมะนาวนะ นี่ ขั้นตอนแรกเราตัดแต่งกิ่งก่อนนะ ที่เกะกะนี่ผมได้แต่งไปบ้างๆแล้ว นี่ นะทีนี้ก็ออกได้เลยนะเพื่อนๆนะนี่ ตัดเลย แล้วก็ขั้นต่อไป การ แคว้นกิ่งนะ นี่ แต่แต่งไปนี่ แต่งไปก่อน ปึ๊บ อืม นี่เอาตุ้มตอนมาทาบดูลักษณะ อ่าขนาดไหนได้นะอยู่ โอเคตรงนี้ได้ ก็ตัดกิ่งที่เกะกะนี่ออกนะ เพื่อสะดวกในการห่อตุ้มนะ อืม นี่นะ โอเคตัดออกหนามอะไรก็ตัดออกให้หมดนะ เพื่อสะดวกในการ ทำตุ้มตอนหัวตุ้มนะนี่ไม่ต้องรีบนะทำเรื่อยๆ กดมีดให้ถึงแกนนะแกนมะนาว เราจะรู้สึก ว่ามันถึงแกนแล้วดังตึ๊กนี่ อืมภายในรอบนี่นะ หลังจากนั้น เอ่อมามาตรงนี้เลย ตะก็ กรีด กรีดลงไปจากบนลงล่าง อย่างนี้นะ นี่ ดูใหม่ดูใหม่ นี่ แล้วก็ปอกเปลือกออกนะนี่ ปอกเปลือกออก ปอกเปลือกออกนะ นี่ หลังจากนั้นก็ขูด ขูดเนื้อเลือด จะเลือให้ออกนะระวังอย่าไปโดนข้างบนนะขูดลงล่างแบบนี้นะ นี่นี่แบบนี้ จากบนลงข้างล่างนะเพราะข้างล่างเราไม่ต้องการเอารากเราเน้นข้างบนนะ อ่าเนื้อเยื่อเจริญเนี่ยให้ขาดออกจากกันนะมิฉะนั้นมันจะไม่งอกรากนะครับ ขูดไปรอบๆเลยนะนี่ นี่ นี่ นี่ครับ ขูดลงไป ขูดลงไปเลย นี่ ก็แต่งให้สวยงามนะ นี่ นี่นะเพื่อนๆนะ อ่ะเสร็จแล้ว ได้เสร็จได้แล้วทีนี้ ขั้นตอนต่อไปก็ อ่าน้ำยาเร่งราก นี่ของผมฉีดเลย นี่นะ โอเค โอเคน้ำยาเร่งรากเรียบร้อย แล้วก็รอให้แห้งสักพัก หลังจากนั้นก็ ตุ้มตอน มา มีด แล้วก็กรีดตุ้มตอน ดูนะการกรีดโอเคนี้พอนะ ให้เข้ากลางเห็นไหมครับตากล้อง ดูการกรีดนะ กรีดมาไม่ต้องรีบนะแค่นี้พอ นี่ หลังจากนั้นใช้มือแบะ เห็นไหมตากล้องแบะ แบะนะ แบะแบะนิดนึง นี่ นี่ได้ หลังจากนั้น เราก็ทำการ ห่อ ให้ให้เอ่อ ตรงที่เราคว้านกิ่งไว้อยู่ตรงกลางนะตรงกลางถุงถุงทางด้านบนนะนี่นี่ตรงนี้ เห็นไหมครับนี่ที่นิ้วชี้ด้านบนนี่ตรงนี้นะ ให้อยู่ตรงกลางถุงนะตรงกลางถุงตุ้มตอนของเราอ่ะพอรากเราจะงอกนี่มันจะได้สวยงาม นี่ โอเค เหมือนในเมื่อได้แล้ว เราก็ทำการห่อ นี่ ไปเข้ากลางนะ นี่แบบนี้นะดูนะเพื่อนๆนะดูดู ให้มิดนะนี่ ให้แน่นเลยถ้าไม่แน่นเดี๋ยวมันจะไม่งอกรากนะ นี่ดูดูดู นี่ นี่แบบนี้เลย นี่ได้นะแบบนี้นะ นี่ นี่โอเค นี่แบบนี้นะ โอเคหลังจากนั้นเคเบิลคลาย รัดเลย แต่แน่นๆนะเพื่อนนะไม่ต้องแน่นเกินจนขาดนะ นี่ ตัดไป อืม ยิ่งแน่นยิ่งดีนะแต่อย่าแน่นเกิน นี่ ตัดสองอันนะเพื่อนๆนะข้างบนอันข้างล่างอัน นี่ แล้วก็รัดแน่นๆนะ ดึง นี่ อืมอย่าแน่นนะอย่าแน่นเกินนะ โอเคหลังจากนั้น ก็ตัด สายเคเบิลที่เหลือๆนี่ออก ปั๊บ จากที่มันคลายนะ ปั๊บ โอเค หลังจากนั้น ขั้นตอนสุดท้ายห่อฟอยล์เพื่อเร่งการงอกรากได้เร็วดียิ่งขึ้น นี่ ประมาณนี้ เราก็ตัดเลย ถ้าเรารักษาให้ดีก็ใช้ได้ใช้ได้ประมาณสองครั้งนะเพื่อนๆนะกระดาษฟอยล์เนี่ย นี่ ห่อไปเลย นี่ ให้มิดเดี๋ยวค่อยห่อเพิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านี่นี่แบบนี้ก็ได้ นี่ก็ม้วนขึ้นนะเพื่อนๆนะนี่ นี่ นี่ก็ข้างล่างเราก็ หยิบไว้ นี่แบบนี้นะ นี่ข้างบน แบบนี้เวลาเราดูเราก็แกะกระดาษฟอยล์ดูได้นะเพื่อนๆนะ นี่ แบบนี้ โอเคไม่เป็นไรแตกนิดหน่อยได้ โอเค เรียบร้อยนะเพื่อนๆนะขั้นตอนการ ตอนกิ่งมะนาว เรียบร้อย เดี๋ยวจะไปตอนกิ่งต่อไป อ่า กิ่งนี้ทำเป็นตัวอย่างหนึ่งกิ่งนะสำหรับท่านสมาชิกที่ ยังตอนกิ่งไม่เป็นนะกิ่งนี้ผมก็จะตอนจำหน่ายนะพอดีมีท่าน สมาชิกสนใจที่จะ นำ ต้นพันธุ์มะนาว สายพันธุ์เป็นทวายโคตรดกไปปลูกนะ ต้นละ หนึ่งร้อยบาทกับสองร้อยบาทนะต้นเล็กก็หนึ่งร้อยส่วนต้นใหญ่ก็สองร้อยนะ ถ้าท่านใดสมาชิกท่านใดที่ สนใจนะ ก็โทรไปที่เบอร์โทรของผมได้นะครับที่ใต้คลิปอ่ะศูนย์ แปด แปด ห้า หก เก้า เจ็ด สาม แปด สาม หลังจากนี้ก็รอไปอีก อ่า หนึ่งเดือนนะถึงจะ งอกรากแล้วก็ผมจะมาตรวจดูว่า รากเนี่ยแข็งแรงดีหรือไม่นะถ้ายังไม่แข็งแรง ยังเป็นสีขาว ผมก็ยังไม่ตัดนะต้องรอให้เป็นสีออกคล้ำๆน้ำตาล เพราะ สีคล้ำๆน้ำตาลเนี่ยแสดงว่าราก แข็งแรงดีเวลาเพื่อนสมาชิกนำไปปลูก ก็จะทำให้ ติดดี ไม่ไม่เสียหายนะไม่เสีย เสียเวลา เพื่อนๆก็ต้องรอใจเย็นๆนะเพื่อนๆนะเพราะว่ามะนาวเวลาตอนนี้ต้องอย่างน้อย หนึ่งเดือนถึงสี่สิบห้าวันนะถึงจะตัด ไปปลูกใหม่ได้ ส่วน ค่าขนส่งเนี่ย กิ่งละสองร้อยนี่ก็รวมไปเลยนะ เพื่อนๆโอนตังให้ผมสองร้อยบาทเนี่ยผมก็จะส่งให้เพื่อนๆในราคาสองร้อยบาทเลย แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางก็บวกเพิ่มอีกห้าสิบบาทแต่ผมมันไม่ได้ทำเก็บเงินปลายทางนะเพราะว่ามันเพิ่มค่าใช้จ่าย เรื่องอย่างผมถ้าท่านสมาชิกโอนเงินมาให้ผมเนี่ยผมส่งให้ชัวร์แน่นอนเพราะผมก็ทำช่อง YouTube ช่องนี้อยู่ เพื่อนๆสมาชิกไม่ต้องกลัวว่าจะโดนหลอกนะ เหมือนท่านอื่นๆที่สั่งของผมไปอ่ะก็โอนเงินให้ผมมาก่อนผมก็ส่งให้เขาก็ได้รับสินค้า แล้วก็นำไปปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับสมาชิกทุกท่านขอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและดูคลิปของผมจนจบทุกคลิป สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสร้างจุดดีมีจุดเด่นเน้นจุดต่างสวัสดีครับ